เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่นักพัฒนา พร้อมให้คำปรึกษาการจดสิทธิบัตรเพื่อคุ้มครองผลิตภัณฑ์ทั้งในและก็ต่างประเทศ ที่จะเพิ่มขีดความสามารถและมูลค่าของนวัตกรรมของไทยได้ ติดตามได้จากรายงานของคุณพิมยาดาภัทรีพีรากรครับ
ฟองน้ำห้ามเลือดที่ถูกคิดค้นจากศัลยแพทย์ที่ใช้ประโยชน์จากข้าวเจ้ามาพัฒนาเป็นนวัตกรรมห้ามเลือดให้แก่ผู้ป่วยในระหว่างการผ่าตัด คุณสมบัติดีกว่าเจลาตินที่นำเข้าจากต่างประเทศ โดยผู้คิดค้นฟองน้ำห้ามเลือดยืนยันถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้ที่ได้มาตรฐานด้านความปลอดภัย จากการทดลองและวิจัย ซึ่งไม่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับผู้ป่วย และได้รับความนิยมจากศัลยแพทย์แล้วกว่า ยี่สิบ แห่ง ซึ่งสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เกินกว่าร้อยละห้าสิบ ทั้งยังมีแผนต่อยอดและพัฒนานวัตกรรม เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยจากวัตถุดิบที่หาได้ในประเทศเพิ่มขึ้นด้วย
เราก็ทดลองในผู้ป่วยประมาณ หกสิบ ราย ก็พบว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปราศจากโรคแทรกซ้อน เป็นไปตามมาตรฐาน เราก็เขียนรายงานนะครับ การที่เราได้มีสินค้าเชิงทรัพย์สินทางปัญญา ก็จะเป็นการที่จะบอกเราว่าสินค้าของเรานี้มีประโยชน์จริง แล้วก็มีการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์อย่างมาตรฐานตามนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้เราได้ผลิตสร้างวัสดุอื่นๆ หรือแนวความคิดใหม่ๆ อย่างอื่นต่อไปในอนาคตครับ
ซึ่งการนำสินค้าออกมาแสดงในครั้งนี้ คือการสร้างแรงจูงใจให้แก่ผู้ผลิตในการเพิ่มศักยภาพด้านการแข่งขัน ทั้งภายในและต่างประเทศ และเตรียมพร้อมปรับตัวกับการรับ เอ อี ซี ที่มีผลกับเศรษฐกิจและการค้าของโลก ที่ผู้ผลิตจะต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
ในงานวันนี้จะแสดงให้เห็นถึงนวัตกรรมแล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์รวมทั้ง จี ไอ นะคะของประเทศไทย ซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดทางการค้าระหว่างประเทศได้นะคือณวันนี้เนี่ยนะคะเรา อย่างที่เรียนนะคะเราเปิดสิ่งเป็น เอ อี ซี ด้วยนะคะแล้วก็เศรษฐกิจโลกมีการแข่งขันกันเยอะ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะเป็นตัวที่มาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของท่านนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างไปอย่างเช่นเรื่องของสินค้านะคะ เรามาจด จี ไอ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น สินค้า จี ไอ แสดงถึงความหลากหลายนะคะ หรือคุณสมบัติที่พิเศษที่แตกต่างจากสินค้าทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า อันนี้เนี่ยนับว่าให้ความสำคัญเราให้ความสำคัญมาก
ในขณะที่การจดสิทธิบัตรก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปัญหาของนักพัฒนาล้วนมีศักยภาพแต่ไม่มีความรู้เรื่องการคุ้มครองนวัตกรรมของตนเอง จึงอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบ ซึ่งการจดสิทธิบัตรจะมีประโยชน์ทั้งในด้านการคุ้มครองผลิตภัณฑ์ และเป็นการหาตลาดให้แก่ผู้ผลิตได้ง่ายยิ่งขึ้น
จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการหรือผู้นักวิจัยหรือผู้คิดค้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมาคุ้มได้รับการคุ้มครองโดยการจดทะเบียนกับกรมเนี่ยมากขึ้นพอคุ้มครองในประเทศแล้วเนี่ยก็ถ้าจะส่งออกไปต่างประเทศก็ควรจะคิดล่วงหน้าไปด้วยว่าเราก็ต้องไปจดทะเบียนคุ้มครองในต่างประเทศด้วย เพราะว่าหลักสากลเนี่ยเราจดที่ไหนคุ้มครองที่ประเทศนั้นเท่านั้นไม่ได้ไปคุ้มครองทั่วโลกทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากผู้ประกอบการให้คิดเรื่องนี้ด้วยนะคะคนไทยอ่ะเก่งนะคะอย่างที่พี่ยกตัวอย่างไปเนี่ยสามารถคิดค้นอะไรใหม่ๆได้เยอะแต่ว่าเรายังอาจจะขาดความความเข้าใจในเรื่องการคุ้มครองนักวิจัยใหม่ๆของเราก็มีความสามารถมีความรู้ความสามารถและได้รางวัลในต่างประเทศมากมาย ก็อยากให้ท่านเนี่ย ให้ความสนใจในเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์ของท่านด้วยหลังจากที่ท่านทำวิจัยอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ
นอกจากพื้นที่แสดงนวัตกรรมของผู้ผลิตแล้ว ยังมีจุดบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจดสิทธิบัตรทั้งในและต่างประเทศโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทย พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น บี ที
กรม